มาครับมาแล้วครับนี่ พอดีผม มาตัดเข่าให้เพื่อนครับไปพอไข่แมงดานะครับ นี่หนานี่แหละครับ ผมก็สิพามาเบิ่งว่า วิถีบ้านเฮาเนี่ย ครับก็สิปกติต้องปล่อยให้เขา มีไข่นะครับเฮาหาไปเพื่อประกอบอาหารนะครับ เขาแม่เขาสิจับอยู่ทึ่งเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว ทุกท่านได้เห็นนะครับนะ แม่เขาสิดูแลไข่โดยการขึ้นมากกไข่ตอนเวลากลางคืนครับ ไข่ตอนเวลากลางคืน เราเห็นนะครับดำๆนี่ เสร็จแล้วเขาก็เอาหัวลงครับแล้วเขาก็คานลง มีสองห้างครับ เราก็ต้องระวังครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นแม่เขาในขณะกกไข่ ครับ อืม ได้แล้วครับนี่ แบบแมงดาครับ มาหาแต่ยามขึ้นครับนี่ นี่ไข่ของเขาเป็นปะครับ เขาใส่อยู่ในไข่ครับ ห่อกับไม้ไว้ครับ แมงดาตัวผู้มันสิหอมละ ย่างเว้นเนี่ยเขาก็จังเอาไข่เขา ขึ้นไปฝัก ข้างบนนะครับ ห้างหนึ่ง เออบ่เห็นแม่ห้างหนึ่ง เขาอาจจะตกใจนะครับ นี่ไปเห็นแม่ มีสามห้างเลยครับ แม่เขาอาจซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ของไอเขาไปไว้ไว้หมอ อืม คือเขาต้องเวลาไข่เขาจะไข่ในน้ำลึกๆครับ ไข่ในน้ำลึกๆไว้ ทางหนึ่งจะประมาณกันผมพอไปสามห้างห้าง อืมเขาตกใจมือผม ถ้าใครเขาก็เริ่ม อืม บอกอยู่เว้ย บ่มั่นใจ เดี๋ยวก็ไปเอา ตัวนี้ไปก่อน